PM สองจุดห้า ตัวการทำลายหัวใจ จริงหรอ พบกับ BDMS Health Me Please รายการที่จะทำให้เราสุขภาพดีไปด้วยกัน PM สองจุดห้า เนี่ยไม่ใช่ปัญหาแค่เฉพาะในประเทศไทยนะคะ แต่เป็นปัญหาของทั่วโลก เพราะว่าเป็นมลพิษที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสุขภาพร่างกาย แล้วก็ยังเป็นตัวก่อโรคของโรครุนแรงอื่นๆ ตามมาได้อีก เรื่องก็เลยอยู่ตรงนี้ ตรงที่มีข้อมูลบอกต่อกันว่า PM สองจุดห้า เป็นตัวการทำลายหัวใจ เรื่องนี้จะจริงไหม เอาเป็นว่าเรารีบออกไปไขให้กระจ่างเพื่อให้เราสุขภาพดีไปด้วยกันกับ BDMS Health Me Please รีบไปกันค่ะ
จริงครับผม ซึ่งปัจจุบันนี้เราค้นพบแล้วนะครับว่าปัญหา PM สองจุดห้า หรือฝุ่นหรือสารพิษต่างๆนะครับไม่ใช่แค่ PM สองจุดห้า ที่อยู่ในอากาศนะครับอาจจะหมายถึงในบุหรี่นะฮะในบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับผมซึ่งตัวเหล่านี้ครับเป็นตัวกระตุ้นปฏิกิริยานะครับทำให้เกิดการเสื่อมแล้วก็การเพิ่มขึ้นของคราบหินปูนในหลอดเลือดเกิดขึ้นเร็วกว่าปกติวิธีการของฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ทำให้เกิดโรคของหัวใจก็คือโรคของหลอดเลือดหัวใจนั่นเองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับ PM สองจุดห้า ในปริมาณที่มากพอและนานพอนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่มีตัวเลขชัดเจนนะครับว่าเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้รับปริมาณที่นานนะครับและติดต่อกันเป็นระยะเวลานานพอเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดนะครับมีการเสื่อมสภาพเร็วขึ้นนะครับมีการสร้างคราบหินปูนในหลอดเลือดได้เร็วขึ้นนั่นก็คือหลอดเลือดหัวใจตีบง่ายขึ้นนะครับผม
เพราะฉะนั้น PM สองจุดห้า เป็นตัวการทำลายหัวใจจึงเป็นเรื่อง จริงค่ะ ถึงแม้ตัวก่อโรคของโรคหัวใจจะเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย แต่ถ้าหากร่างกายรับ PM สองจุดห้า ในปริมาณมาก แล้วก็ต่อเนื่อง ก็จะส่งผลทำให้เกิดโรคเร็วขึ้นได้นั่นเองค่ะ ส่วนครั้งหน้าถ้าคุณมีเรื่องสงสัย เราจะรีบพาออกไปไขให้กระจ่าง เพื่อให้เราสุขภาพดีไปด้วยกันกับ BDMS Health Me Please พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ